หางเดียว
เท่านั้นเลย
อืม
คิดว่าสิบ่พลาดเลยวันนี้
ครับ
แต่ก็มาเข้านาคอยู่นี่สิทุกงวดนะ
โอ้
ถึกทุกงวด
อืม
นู่สิว่างั้นมาเข้านาค3คนก็
ครับ
ย่างออกมาเพิ่นก็บอกมาย่างมาหาหลด
อืม
ก็เลยบอกเพิ่นหลด
อืม
เพิ่นก็ไปซื้อนาคถึก
ครับผม ครับ
งวดที่2มาเข้านาคอีก
3, 2, 1.
กราบนมัสการครับปู่ครับ
ไปเฝ้าตั้งแต่เราออกโรงพยาบาล
ครับกรารนมัสการครับ
กราบนมัสการครับปู่
นมัสการค่ะปู่
วันนี้ตามถึงวัดเลยนะครับผม
ครับ
ปู่ก็ชอบเหงาแต่น้อมื้อนี้
ครับ
โอ้ยก็หมู่เพิ่นมรณภาพนี่แหละก็เลยคิด้น้ำเรา
โอ
ครับผมอืม
คิดน้ำหลวงพ่อ
เป็นผ้าทั้งกันบ่ปู่
เห็นพระน้ำกัน แต่ว่าเพิ่นบวชรุ่น ก็เลยฮักกันมาก็เลย
อืม
สืบกันมาอยู่น้ำกันมา
ครับ
พระท่านผู้ใหญ่
กับว่าท่านผู้ใหญ่ ครับ ทีแล้วก็ล้ำรอสิได้เป็นเจ้าวาดบ้านโดนในเราก็ได้รับตำแหน่งเจ้าวาด
โอ้ เป็นคนสนิทกับปู่เลยใช่ไหมครับผม
แม่นแม่น
อืม
เรามาเสียก็เลยเสียใจน้ำคิดน้ำแต่น้ำเรา
ครับ
เราก็เป็นพระผู้หนึ่ง
ครับผม
อืม
ปู่บ่ฝันบ่ค่ะบัดนี้
ที่ดี ฝันแต่บอกความฝันบ่ได้
โอ้
โอ้
บอกความฝันบ่ได้
โอ้ครับผมมัน หมายว่า มันมีที่มาบ่ปู่
นี่ที่มาบอกบ่ได้
อืม
บอกบ่ได้ปู่เว้าคอยไว้บาด
ครับผม
เออ
นี้มีที่มา
เออ
บอกบ่ได้
อืม
แต่สิให้แต่
เลขมีที่มา
ครับ
ว่าเฮา ศูนย์นี่มันบ่หนี
โอ
อื้ม
มันบ่หนี
ครับผม อืม
แต่ว่าสิคันสิขึ้นก็ได้สิลงก็ได้ก็40จังซี่ก็ได้อยู่
โอ้ครับผม
สิมาแบบนั้น
อืม
ศูนย์บ่หนีเลยบ่ปู่
แต่ว่า บ่คิดว่า ลอยทั้งลอยเลย
สิมาจักงวดกับปู่ศูนย์
คิดว่าสิมาแล้วว่านี้ว่าแต่ว่าคิดแล้วว่าได้ว่ามาเลยล่ะ
โอ้มาหลดแล้วเนาะปู่เนาะอืม ของแท้แล้วเนาะปู่
ของแท้เลย
อืมครับผม
ปู่พาเพิ่นมรณภาพนี่เพิ่นอายุเท่าไหร่ครับปู่
อายุ78
78เลขมักเลยปู่
78
อืม
ผู้เพิ่นมรณภาพ
อืม
78 ปีพรรษา5
พรรษาที่ห้า 78
78 ปี
แลนเจ้าวาดนี่แลนเจ้าวาดนี่เพิ่นพศ56 โอ้59 59ที่ได้รับตำแหน่ง
โอ้เพิ่นกำลังจะได้รับตำแหน่งบ่ปู่ เพิ่นก็เลยมาเสียก่อน
เมื่อเสียก่อน
โอ
เลยว่าแก้ปัญหาเอาเด้อเจ้า
้
แก้ปัญหาเด้อหลวงพ่อเด้อก็
อืม
แก้ปัญหาได้ก็ว่า มรณภาพเราก็บ่ได้รับทนตัวก็ว่าทนตัวเนาะ
ครับ <laughs> เออ
เรื่องของเรื่องเลย
เพิ่นมรณภาพก่อน
ครับอืม
มรณภาพก่อนเลย
ครับ
ส่วนเลขฝันนี่เว้าบ่ได้เลยบ่ปู่
ว่าบ่ได้
อืมแต่ว่าปู่บอกเป็นตัวเลขได้
บอกได้แต่
เออ
อ่า
ว่าว่างวดว่างหัน
ครับ
เพิ่นว่าอย่าไปซื้อโยมเพิ่นว่า
อืม
อืม
เพราะว่าสิบวชน้องชาย
ค่ะ
อ๋อ ครับ
เลขนี่จังไดมันก็7กับ2นี่มันบ่หนีดอกแต่ว่าอันที่เป็น26ก็ได้ก็เลยว่า
โอ
โอ้
ค้รับ
เพิ่นนำบอกมือออกเลยบ่ค่ะ
อ๋อคือ
ซื้อเลย
ครับผม
ศูนย์ให้โยม
โอ้ <laughs> เออคือปู่นี่กำลังสิบวช
ศูนย์ให้โยม แม่น
บวชพระ
สิบวชพระสิบวชน้องวันที่25นี่ตั้งกองเม่งวันที่ 26กะ
โอ้ครับผม
วันที่26นี่คือ
อืม
บวช
สิทำพิธีบวชวันที่26
ทำพิธีบวชที่ว่า
เอาก็ยัง
เดือนนี้บ่ค่ะ
เดือนนี้แหละเร็วๆนี่แหละ
ก็ มีโอกาสลุ้นได้อีก
มีโอกาสรุ่น
ครับ
แต่เก่ามาเขานาคอยู่นี่ ที่ทุกงวดนะ
โอ้
ถึกทุกงวด
อืม
ดูสิว่ามาเขานาค3คนก็
ครับ
ย่างออกมาเพิ่นก็บอกมาย่างมาหาหลด
อืม
ก็เลยบอกเพิ่นหลด
อืม
เพิ่นก็ไปซื้อนาคถือ
ครับผม ครับ
งวดที่2มาเขานาคอีก ย่างไปเห็นเต่า
โอ้
ปีนท้องขึ้นมาหรือว่า0880ตัวนี่ว่า
โอ้
เอานาคก็สั่น
อืม
อืม
เอาไปปล่อยจังเอาไปปล่อยโอ้ยสิได้เลขเด้อสิปล่อยเถอะจะสิได้เลขเอ้าเขียนเอาไม่ก็ได้ตัว
อื
<laughs>
ม
โอ้ออกอีหลีโอ้ยแต่เนี่ยว่า
ครับผม งวดนี้สิบวชนาคในปูน
วันที่26
ครับ
วันที่26
สิมาบ่ปู่26นี่
แต่ว่าก็บ่รู้คือกันนะแต่ว่า
อืม
มีคนมาเว้าอยู่ว่า ปู่บิณฑบาตอยู่น้ำบ้านก็อ้อมบ้านอยู่นี่ได้หลายหลายเขาเจ้าผู้เฒ่าอยู่นี่แหละ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นฝัน
ครับ
แล้ววันนี้อีกซุ่มหนึ่งเพิ่นเห็นว่าปู่นี่แต่งยศ ใส่ผ้าสังฆาขึ้นในสิม
อืม
อืม
แล้วปู่สิโศกสิมานอยู่เดินี่เพิ่นมื้อเช้าเพิ่นก็เว้า
โอ้
โอ้
ไม่ออก
ครับอืม
ไทบ้านฝันเกี่ยว
อืม
ปู่อายุเท่าใดล่ะค่ะ
65
65
65
โอ้
65
เอาอย่าลืมลงไว้ให้ปู่เด้อ
65เนาะ
เออบวชนาควันที่26พร้อม
26นำบ่ปู่
อืม
แม่น บวชมือบวชที่6ตั้งกองบวชที่15
อืม
26กลับหัวบ่ปู่
เออ กลับให้ปู่นำเนี่ย
แต่ว่าฝันนี่ตีเป็นตัวใดปู่ความ
ถ้าโชค
ฝันนี่ความฝันนี่
ฝัน
ว่า40นี่แหละ
อืม
เออ
ความฝัน
40
40เลย
หางเดียว
เท่านั้นเลย
อืม
คิดว่าสิบ่พลาดเลยวันนี้ไป ถ้า จะสวดนาคเพิ่นอีกก่อนเพราะว่าเพิ่นเอานาคมาให้อีก
ครับ อืม
เพิ่นเอานาคมาให้สวดนี่3ตัว สิสวดนาคให้เพิ่น
โอ้อันนี้นาคแท้บ่ปู่
นาคเพิ่นปั้นมานี่แหละ
โอ
อื้
ครับผมอืม
ม
เพิ่นปั้นมาเพิ่นให้มาให้สวดเพิ่นเคยเพิ่นให้เคยมาสวดให้เพิ่น
ครับ
เพิ่นว่าแกเพิ่นมาได้ไกลก็มาเคยสวดให้เพิ่นสินะ
ครับอืม
มาสวดให้เพิ่น
อืม
ปู่เน้นตัวใด40กับ78
คันตามอายุเพิ่นก็78เนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็แนวมันของบ่มีหักเนาะ
ค่ะ
อืมครับแม่น
มันไปได้ชั่วโมง
เน้นเลยเนาะปู่เนาะสองคู่เลยเนาะ40กับ78
เพราะว่ามันเป็นลางอะไรเป็นบนเลยเนาะปู่เนาะ
แม่น
อืม
ครับอืมอืม
มื้อนั้นพ่อไปหาอาจารย์อยู่
ครับผม
คันมันตุเจ้ามามันก็สิบ่ได้ซื้อเลยมื้อ
โอ
โอ้
26ก็สิบ่ซื้อเลย
ครับ
ก็สิบอก 2ก็สิบอก7227ตัวเก่าแล้วก็สิบอกไป
26
อื
เลย
<laughs>
ม
เพราะว่าเพิ่น
บ่ได้มาเนาะบ่ไหว
เพราะว่า
อืมบ่
ไปเนาะ
มันเอาแต่เพิ่นเอาไข่เน่ามาให้เอาทิ่มไปแล้วยังแบบเขาขึ้นมาให้จังซี่นะ
ได้มา อ๋อ อ๋อครับผม
แล้วโอ้ยมันตัวเก่าแล้วเรียกว่ากันกับหลวงพ่ออยู่
โอ้
อ๋อ
หลวงพ่อเลยไปซื้อแล้วได้1,000
<laughs> โอ้ครับ
โอ้ย
งวดนี้เป็นหยังปู่ว่าสิมีศูนย์ ได้ไข่อีกบ่ค่ะ
บ่มันมีที่มาอยู่แต่ว่าหันยัง
มีดีมาก
ข่อยว่าข่อยสิฝันคักๆทุกคน มันแรงข่อยก็สิไปสวดนาคอยู่ข่อย
ครับ
ฝันเอานาค
อืม
คักๆก่อนกับนาคคักๆก่อนทีนี้
อืมครับผมอืม
เพราะนั้นข่อยก็ เมื่อยบุญเนาะตั้งหลายมื้อก็จะได้เผาบัดนี้
ครับ ครับผมอืมแม่นอยู่ครับอืม
ก็จะได้ ประสุมเพิ่งมันก็หลายมื้อ
ครับ
บัดนี้ก็มามีมาโยมมาตายอีก
อืม
ก็ได้ต่อโยมอีกโอ้ย
อืม เห็นว่างานต่องานเลยบ่ปู่
งานต่องานเลยมื้ออื่นก็บ่ได้อยู่อีก
ครับผมอืม เห็นว่าปู่ฝันคักจงมั่นใจว่า40นี่
คักเติบอยู่
ครับ
แต่ว่าปู่เว้าบ่ได้
อืม
ว่าบ่ได้เรื่องความฝันนี่ว่าบ่ได้
ครับอืม
เรื่องความฝันเว้าบ่ได้
แต่ว่ามีแต่บอกว่าโอ้มัน40บ่เนาะ
อืม
มีแต่บอกมีแต่ถามเพิ่นจังซั่น
ครับ
ตามีเบิ่งเอาเพิ่นก็ย่างนี้โลด
โอ้ อืม
อืมปู่เห็น40เมืองเกิ่งเลยบ่ค่ะในความฝัน
เห็นแต่ว่าเพิ่นก็ถามมันล่ะ
โอ้
ถามแล้วแต่ว่าก็เว้ายาวบ่ได้เพราะว่าเรื่องนี้
ครับ
มันอยู่มันนาคมันตัวใหญ่โพด
ครับโอ้
ครับผม
นาคตัวใหญ่เพิ่นบ่ปู่
เนี่ยนาคตัวใหญ่โพด
ว้าว
เลยเว้ากับเพิ่นบ่ได้
อืมแสดงว่าปู่
ปู่เว้ากับพญานาค
ในความฝันปู่นี่เห็นนาคใหญ่เดะนี่
ว่าบ่อยากเว้าว่ามันบ่กล้าสิเว้า
ครับผมโอ้จนปู่บ่กืล้าเว้า
อ ม ครับผม
นาคใหญ่
บ่อยากกล้าเว้านะเรื่องของนี้
ครับผมอืม
เดี๋ยววันที่26นี่แล้ว
ครับ
ปั๊บวันที่27 28ก็จะเข้าไปนอนอยู่ดง วัดหม่องนั่นนี่วัดเจ็ดวัดขวางโอ้ยข่อยถามจันท้องโลด
มาย้ำอีก
ครับผม
มีแต่ข่อยที่อยู่ได้วัดนั่น
ครับอืม
อ
ก็ฮอดได้ขืองขึ้นมา
ม
โอ้
โอ้
ปู่
ผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับ FC ครับผมปู่ นี่นะฮะมี78มี65นะครับส่วนเลขฝันของปู่ก็คือ40นะครับ FC ครับ งวดประจำวันที่1นะฮะ กรกฎาคม2566นะครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ